สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุงหนิง เค เจ Channel นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาหาของอร่อยๆทานกันอีกแล้วนะคะ และวันนี้เราก็ไม่พลาดที่จะไปตามหาโปรเด็ดๆนะคะ มาให้เพื่อนๆมาบอกเพื่อนๆเลยนะคะ เป็นโปร บุฟเฟ่สลัดผักนั่นเองนะคะ มีของทานเพียบเลยนะคะ และมีของกินที่เราอยากสั่งเพิ่มต่างหากด้วยนิดหน่อยนะคะแต่ไปดูกันว่าวันนี้เราจะรังสรรค์เมนูจากบาร์สลัดยังไง และมีเมนูอะไรน่าสนใจนะคะ ไปชมกันเลยค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะ เราก็ได้ จัดเมนูอาหารที่อยู่บนบาร์นะคะ เราเลือกแต่สิ่งที่เราชอบนะคะ ไม่ว่าจะผักสดบรอกโคลีต้ม แครอทนะคะ และก็ได้ขนมปังมานะคะคือผักมีให้เลือกเยอะมากๆ พวกซุงพวกซุปก็มีตั้ง สี่ห้า ซุปนะคะ แต่วันนี้เราไม่เอาปลาทูน่านะคะ เราเอาทุกอย่างและมีสั่งไก่ทอดกับ อ่า พวกไก่ไร้กระดูกกับอกอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร ปีกไก่น่องบนนะคะ ก็มีดีฟมาให้ อันนี้สั่งแยกนะคะ และนี่คือน้ำซุป เราเอามาทั้งสี่ซุปเลย ไม่ว่าจะต้มยำนะคะ ซอสเห็ด แล้วก็ซอสผักรวม อย่าเรียกว่าซอส เขาเรียกว่าซุปนะคะ <laughs> ทุกคนขออภัยที่พูดผิด และคนที่สายเส้นก็ไม่ว่าจะเป็นเส้นสปาเกตตี้ เส้นหมี่ เส้นบุกก็จัดไปนะคะ พวกธัญพงธัญพืชก็มีเพียบนะคะ นี่เป็นเมนูสลัดบาร์นะคะ มาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็คงจะรู้แล้วแหละว่าเรามากินที่ไหนกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เขามีโปรเด็ดๆเลยนะคะ และเป็นโปรที่กลับมาอีกครั้ง ปกติสลัด บุฟเฟ่สลัดเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บางครั้งก็ลดเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แต่รอบนี้ เขาลดจุกๆกันไปเลย ต้นเดือนสิงหานะคะ หัวละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ เพื่อนๆไปตำกันได้นะคะ ตอนนี้เราก็มาตำกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เวลาก็คือ จันทร์ถึงศุกร์จะราคานี้นะคะทุกคน และนี่คือจานของเราไม่ว่าจะมีไข่นกกระทา ผักสลัดเส้นบุกนะคะ พวกแคลุงแครอทบรอกโคลี่ย่าง เราก็เอามาอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะ เอาตามที่เราชอบ ราด น้ำสลัดญี่ปุ่นไป แบบใสและแบบข้น ถ้าใครชอบ นัวๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นพวกซอสครีมเนาะ ซีซ่าอะไรพวกนี้ หรือใครจะ healthy ก็ ราดโยเกิร์ต เขามีซอสโยเกิร์ตด้วยนะทุกคน นี่ มาแบบจุกๆนะคะ จานนี้ก็คืออิ่มแน่นอนนะคะทุกคน แล้วมีของทานเล่นนู่นนี่นั่นจุกจิกผลมงผลไม้เยอะแยะไปหมดเลยนะ แต่สำหรับใครที่ไม่เน้นผักเน้นเนื้อโปรตีนก็สั่งสเต็กได้ตามใจชอบ แต่วันนี้เรามากินโปรบุฟเฟ่สลัด แค่นี้ก็อิ่มแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเราเป็นคนกินน้อยนะคะทุกคน หลายคนฟังมาตรงนี้ก็อาจจะ อืม มองบนหรือเปล่า นี่กินน้อยหรือไง <laughs> ก็กินเยอะใช้ได้ใช่ไหมคะ นี่บรอกโคลีเขาก็จะต้มมาให้เลย แต่หลังๆมานี่เขาไม่มีบีทรูทแล้วอะ เออ แต่เราก็ไม่กล้าไปขอเขาไม่รู้ว่าเขามีหรือเปล่า แต่ชอบมากตอนสมัยที่ยังมีอยู่ ซึ่งมันเราไม่ได้อยากกินเยอะหรอก เราอยากกินแค่นิดๆหน่อยๆ อืม เพราะว่าเป็นบีทรูทต้มมันจะอร่อย มีมีไอ้นี่ด้วยนะ เขาเรียกว่าปูอัด เอามาอย่างละนิดอย่างละหน่อย วันนี้ไม่ได้ healthy เลยนะ คือกะว่า เอ้ย มื้อเย็นเราจะกินสลัดผักแบบ healthy healthy เปล่า ทั้งป้งทั้งแป้งมาเต็มส่งเส้นเต็มนะคะทุกคน ไม่ไม่มีแผ่วไม่มีเบานะคะทุกคน มาขนาดนี้แล้วนะคะ เราก็จัดกันไป ผักเขาสดจริงๆนะคะ ถือว่าเขาทำสลัดบาร์ได้ออกมาน่าทานและดูดีเลย เขามีผักให้เลือกเยอะมากๆนะคะ อันเนี้ยคือตักยังตักมายังไม่ครบนะคะทุกคน ได้ได้มาอย่างละอย่างละหน่อย เพราะว่าเราก็กินไม่ไหวแหละ นี่ ซุปเห็ดนะ เพื่อนๆทีเด็ดเลยนะ ซุปเห็ด อยู่ต้องเอาซุปเห็ดใส่แครกเกอร์ ใส่ชีส แล้วก็ใส่พวกเบคอนทอดกรอบอะ่ะ คือฟินกินตอนร้อนๆนะ ตอนนี้ก็มากินไก่ไร้กระดูกนิดหนึ่ง อันนี้ซื้อเพิ่มนะคะทุกคน แต่ถ้าหากว่าเป็นสมาชิกก็จะได้ราคาพิเศษอะไรอย่างนี้ นี่เนื้อไม่มีกระดูก เนื้อล้วนๆ ไหนว่ามากินสลัดนะคะ ของทอดตรึม ขนมปังเอย เส้นเอย healthy สุดๆ นี่ <laughs> ประชดตัวเองนะคะทุกคน นี่ วันกินจริงๆเลยนะทุกคน สำหรับใครเนี่ยนะคะที่สาย healthy จริงๆก็มาทานได้ ใครที่ไม่ชอบผักชอบของท่งของทอด เดี๋ยวนี้เขาก็แบบมีหลายสไตล์ไม่ว่าจะมีทั้งของย่างของทอด ผักล้วนอะไรเงี้ย ผักต้มผักต้มผักลวกผักสดมีหมด นี่เราก็ยังถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ค่อยๆทานกันไปนะคะ เมาท์มอยกันไป เป็นช่วงเวลาที่เราเป็นมื้อเย็นมื้ออาหารของเรา นี่มากินไก่ทอดบ้าง ซอสนี้คืออร่อย ทุกคนซอสนี้คืออร่อย ขอบอกอีกครั้งหนึ่ง คือเอาอะไรอะ เอาอย่างอื่นอะมาจิ้มก็อร่อย มันเป็นเหมือน ซอสบาร์บีคิวมั้ง อืม คือสายแซ่บถูกใจคนแซ่บคนไทย และนี่ก็คือการรังสรรค์ สลัดนะคะ ข้างล่างเป็นเส้นสปาเกตตี้นะคะทุกคน แล้วก็ใส่พวกธัญพืชไม่ว่าจะข้าวโพดนะคะ ไออะไรอะเม็ด ต่างๆ ถั่วต่างๆนะคะ นี่มี คีนุงคีนัว มีชง มีชีสนะคะ แล้วก็ราดซอสเห็ดมาก็กลายเป็นอาหารหน้าตาแบบนี้นะ แล้วแต่คนจะดีไซน์ ได้อาหารจานใหม่มาอีกหนึ่งจานนะคะทุกคน นี่เป็นยังไง ใครที่ สายพวกอะไรอะธัญพืชก็จัดไป สำหรับใครที่ ใส่เส้น อันนี้เราลองเอาเส้นสปาเกตตี้มาแล้วก็ใส่ซุปเห็ด นะ แล้วคนคนคนแล้วก็ใส่พวกเบคอนกรอบ นี่ แล้วก็ชีส คนคนนัวฟิน ทุกคนลองไปทำกันดู ถ้าหากว่าใครมาที่ Sizzler นะคะ ลองมาทำทานกันดู เป็นอีกเมนูที่เราช่วยกันรังสรรค์ออกมานะคะทุกคน นี่ไก่ทอดก็หมดแล้วขอเคลียร์โต๊ะแป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปกินเมนูใหม่นี่ ตอนนี้เขามีพิซซ่านะคะทุกคน พิซซ่าชีสเยิ้มๆ นี่มีผัก โปะประมาบนหน้า นี่เป็นยังไง ใครที่ชอบสายพิซซ่งพิซซ่าที่นี่เขาก็มีให้นะคะ คือทำลายอาหารมาให้หลากหลาย คือมาที่นี่ก็จบอะไรอย่างงี้ ไม่ต้องตบตีกัน ว่าไป แต่ก็อยู่ ถ้าใครชอบมากๆ อยากได้แบบพิซซ่าแบบบางกรอบมากๆ ก็อาจจะไม่ใช่ฟีลนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็แบบ เป็นพิซซ่าที่แบบไม่บางเกินไป แล้วก็ไม่หนาเกินไปนะคะ อยู่แบบกลางๆ นี่ ต้องกินตอนร้อนๆนะ ถ้าทิ้งไว้ให้มันเย็นแล้วเดี๋ยวมันไม่อร่อย ไอ้พวกพิซซ่าแบบเนี้ย อืม นี่รอชีสจะยืดไหม จะยืดไหม อ่า หน้า หน้าหลุดไปหมดละ โอเคนะ ไม่ยืดนะทุกคน โอเค เราก็พยายามจะยืดให้เพื่อนๆแล้วมันไม่ยืดนะ ไม่เป็นไร นี่เป็นไง นี่แป้งก็จะประมาณนี้ ก็ซื้อเพิ่มได้นะคะทุกคน และนี่ใครที่จะ กินแบบเส้นบุกแบบนี้กับผลไม้ กินแบบเบาๆงี้ก็ได้ นี่คือมาต้องมากินต้มยำไก่นะคะ มาของหวานบ้าง นี่ไม่ว่าจะเป็นมูสช็อกโกแลต สามถ้วยจุกๆนะคะ cheese board cheese board เอาแครกเกอร์มา ซอสโยเกิร์ต แล้วก็ชีส แล้วก็มีอะไรเนี่ย ธัญพืชนะคะ เอามาทำ cheese board กินเล่นขำๆนะคะทุกคน ใครที่เด็กน้อยก็น่าจะชอบกันนะคะทุกคน ใครพาลูกพาหลานมา ก็ลองทำเมนูนี้ให้น้องๆทานกัน หรือเพื่อนๆคนไหนที่ชอบกินของกินเล่นอะไรเงี้ย ก็มาทำทานกันได้ นี่เอาแครกเกอร์ ซอส โยเกิร์ต อ่า ลูกเกด ธัญพืช อาหารนกนะคะ แล้วก็ชีส แล้วงามเข้าปากไปเลยนะคะทุกคน ต้องใช้มือนิดนึงเมนูนี้ อ่ะ ผู้กล้าชิม เป็นไง หน้าตา อืม พยักหน้าบอกว่า โอเค ได้ได้ได้ รอดอยู่นะคะทุกคน อ่ะ ต่อไป ลองมาทำทานกันดูนะคะ ไม่ว่าจะของคาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซุป สายเส้น สายผัก ของหวานนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาเลือกกิน มาเลือกทำกันได้นะคะ ตกอยู่หัวละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ มีจันทร์ถึงศุกร์ ก็ตามมากิน อันนี้เรามาแจกโปรนะคะทุกคน ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุงหนิง KJ Channel ไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอคลิปหน้า บ๊ายบาย